จัดเต็มกันไปเลยดีกว่านะฮะสำหรับใครที่กำลังมองหาแคปตัวเตี้ยใช้งานอยู่สักคันหนึ่งนะฮะอันเอาโปรมาอันเอารถที่ดีมาอันเอาขับฟรีมาให้และออกรถ0 บาทถ้าเกิดดูในคลิปวิดีโอนี้มานะฮะเงื่อนไขไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะครับตรงนี้เราทำให้กับคุณลูกค้าที่ต้องการมีรถใช้งานเป็นของตัวเองหรือว่าปัจจัยอีกอย่างหนึ่งในการเดินทางสำหรับคนทุกๆวันนี้นะฮะมาดูตัวรถกันหน่อยครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเอาเจ้า ISUZU D-MAX 2.5 ตัว S นะครับ เป็นสเปคแคปตัวเตี้ยโอ้โหหายากมากนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับคันนี้เป็นตัวรถปี 15 ฮะโฉมสุดท้ายนะครับแล้วก็หมดจากตัวนี้ไม่มีอีกแล้วไม่มีอีกแล้วครับเนี่ยคือโฉมสุดท้ายจริงๆสำหรับ 2.5 เราอาจจะเห็นว่า 2.5 เนี่ยอาจจะมีทำเครื่องมีแต่งเครื่องทำนู่นทำนั่นทำนี่ที่เราเห็นอยู่ในตามโซเชียลมีเดียหรือว่าอาจจะเป็นเว็บไซต์ต่างๆเองถูกต้องใช่ไหมครับแต่ของเราเนี่ยเดิมๆเลยเดิมสนิทเลย นะฮะสีขาวเดิมจากโรงงานนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายอันนี้ไม่มีแน่นอนเรารับประกันในเรื่องของตัวคุณภาพอยู่แล้วนะฮะคราวนี้เนี่ยพามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้าง สำหรับตัวเครื่อง 2.5 เนี่ยรหัสอะไรกันครับ 4JK1 นะครับแต่ตัวนี้จะเป็น 2.5 ธรรมดา นะฮะ DDI Turbo Intercooler ธรรมดาเลยยังไม่ใช่เป็นตัว VGS มันจะมี 2 แบบนะฮะมันจะมีเป็นตัว VGS ด้วยแล้วก็จะมีเป็นตัวธรรมดาด้วยแต่ตัวนี้จะเป็น 2.5 ธรรมดานะฮะเครื่องเดิมเกียร์เดิม ไม่เคยมีการทำอะไรทั้งสิ้นกับตัวเครื่องยนต์ ดูแลรักษา service อันนี้คือปกติ แต่สำหรับในความหมายที่ผมบอกนั่นคือ remap อุด EGR แก้วาล์วอะไรพวกเนี้ยไม่มีนะครับอันนี้คือแบบเดิมๆเลย เพราะนั้นเนี่ยปัจจุบันตอนนี้เราย้อนเวลากลับไปตอนปี 2015 ไม่ได้ เราจะไปหาอย่างตัวเนี้ยเหมือนออกห้างป้ายแดงเป็นไปไม่ได้แต่ของเราฮะเผอิญมันได้สวยที่ดีที่สุดมาอีกคันหนึ่งอยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับแผ่นเพจอยู่ครบในตำแหน่งเดิมน็อตไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีนะฮะคันบนเดิมคันล่างเดิมตะเข็บด้านข้างเดิมนะครับแก้มซ้ายแก้มขวาตัวฉนวนกันความร้อนหลังแผงเครื่องยนต์ตัวกันฉนวนกันความร้อนใต้ฝากระโปรงเนี่ยมันอยู่ครบเลยครับ นะรถมันเอี่ยมมากคันนี้สติกเกอร์อะไรพวกนี้คือมีให้ทั้งหมดนะฮะหลายคนเนี่ยอาจจะมีความกังวลว่าเฮ้ย รถปีประมาณเนี่ยเครื่องไม่ดีแล้วใช้ไม่ได้แล้วอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจแบบนั้นครับสำหรับคนที่ต้องการแคปตัวเตี้ยผ่อนแบบสบายอ่ะ สบายสบายเลยอ่ะ สบายจ๋าเลย แนะนำเป็นคันนี้ ไม่เหนื่อยด้วยได้รถใช้ด้วยแอร์เย็นเพลงเพราะหล่อด้วยนะฮะเพราะนั้นเนี่ยจะขายตัวรถเปล่าอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่นะฮะมีตรงนี้มาให้ด้วย แถมแม็กใหม่ให้4วง และยางใหม่ให้4เส้น คราวนี้ฮะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวล้อเวลอย่างเดียวแล้ว ถ้าเกิดอย่างบางท่านอยากได้เป็น TE RE CE RPF1 มันก็มีให้เลือกด้วยเช่นเดียวกัน6รู6ก้านอยากได้แบบไหนบอกได้เลยนะฮะพร้อมกับตัวยางปี 2022 4 เส้นจัดทรงตัวรถได้แล้วเรียบร้อยนะครับ ส่วนสีด้านข้างเนี่ยเดี๋ยวตรงนี้เราก็จะมีการขัดให้กับลูกค้าใหม่หนึ่งรอบก่อนส่งมอบนะฮะมีสปาภายในห้องโดยสารมีลงน้ำยาดำภายในตัวเครื่องยนต์ทำให้เอี่ยมทำให้สะอาดทำให้ออกเลยครับไม่ต้องห่วงนะ 2.5 คันนี้ถ้าเกิดอย่างคุณลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดสละเวลามาดูรถตัวจริงที่ร้านสักวันหนึ่งและเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันนะฮะสำหรับอย่างใครที่กำลังหาอยู่อันนี้ถือว่าน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะฮะถ้าเกิดดูเป็นตัวเลือกตรงนี้หมายความว่ายังไงตัวเลือกตรงนี้หมายความว่าเราอยากใส่ตู้ได้ไหมได้เราอยากใส่คอกได้ไหมได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วของพวกนี้จิ๊บจอยนะฮะหันภาพมาดูตัวด้านในกันบ้าง เสาอากาศยังเป็นแบบธรรมดาอยู่เลยนะครับดึงได้นะ ดึงใช้งานได้ปกตินะฮะเนี่ยนะครับ ยังเป็นตัวเสาแบบธรรมดาอยู่เลยสำหรับตัวนี้ แล้วก็คันนี้นะฮะเลขไมล์จะอยู่ที่ 170,000 โลนะครับ เป็นแคปเปิดได้นะฮะ90 องศาใช้งานได้ตามปกติ ส่วนสำหรับในเรื่องของตัวออปชั่นเนี่ย มันก็จะเป็นเครื่องเล่น CD วิดีโอ MP3 ธรรมดา นะครับแล้วก็ แอร์เป็นแบบปรับอนาล็อก power outlet 1 ช่องเกียร์ธรรมดาก็จะเป็นแบบตัว5 สปีดนะฮะ4 เกียร์เดินหน้า1 เกียร์ถอยหลังนะครับแล้วก็ตัวเบาะผ้าเป็นเบาะผ้าสีดำนะฮะนี่คือตัว S ครับมันจะมีการแบ่งออกมาประมาณ มันจะมีการแบ่งออกมาประมาณ2มันจะมีการแบ่งออกมาประมาณ4รุ่นย่อย ตัว1 ตัว 2.5 เนี่ยนะฮะ มันจะมีเป็นตัว B มีเป็นตัว S มีเป็นตัว L แล้วก็จะมีเป็นตัว Z นะครับประมาณนี้นะสำหรับในเรื่องตัวเกรดรุ่นย่อยสำหรับ All New Super Daylight หรือว่า 2.5 ทั้งตัว VGS และก็ไม่ใช่ VGS จะมีประมาณ4เกรดรุ่นย่อยด้วยกัน และก็สำตัวกุญแจนะฮะเป็นแบบธรรมดา ตรงนี้คือโอ้โหสภาพด้านในนี่คือเอี่ยมเลยนะฮะสะอาดใหม่ออกนะครับอย่างนี้ได้มีการบอกไปครับถ้าเกิดส่วนหนึ่งที่อะไรที่มันน่าสนใจสำหรับคันนี้ อย่างแรกฮะรถเนี่ยมันยังใหม่อยู่ 2ราคาเนี่ยประหยัดมาก นะฮะ3ออกรถ0 บาท 4มีขับฟรีให้อีก3 เดือนหรือถ้าเกิดอย่างนั้นคุณลูกค้าเครดิตดีเลือกดอกเบี้ย 0% นาน1 ปีก็ได้ แล้วแต่คุณลูกค้าจะพิจารณาเลยสำหรับตรงนี้เพราะว่ามันเป็นรายละเอียดในช่วงของตัวหลังใหม่แต่ถ้าเกิดโดยสถานการณ์แบบเบื้องต้น ถามว่าคันนี้จองเท่าไหร่ จอง300เหมือนเดิมครับ และฟรีจัดโอนให้10,000อันนี้คือเหมือนเดิมเลย ไม่ต้องห่วงนะฮะ เราไม่ได้อยากจะเน้นในเรื่องของตัวการใช้เงินออกรถเราอยากจะเน้นว่าคุณลูกค้าต้องออกรถ0 บาทให้ได้ตรงนี้เราทำได้จริงที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้เท่านั้นนะฮะ ล้อหลังก็จะเป็นตัวลายเดียวกันนะครับมีออฟนะตรงนี้ก็จะเป็นตัว10 ครึ่งแล้วก็ยาง255 50 R18 นะฮะ ส่วนตัวเลขคัสส่งคัสซีอะไรพวกนี้ทุกอย่างอยู่ครบแต่เข็บชายล่างก็เดิม ไฟเบรกด้วย3อยู่ตรงหัวเก๋งนะครับ แล้วก็ด้านท้ายโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ ตัวโคมไฟท้ายนะฮะไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับแล้วก็มือเปิดฝาท้ายเป็นตัวสีดำด้าน แม็กไลเนอร์อันนี้มีการลงน้ำยาให้ใหม่แล้วนะฮะทำความสะอาดเสร็จสรรพให้เรียบร้อยหมดแล้ว ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยสำหรับอย่างเจ้าตัวนี้เพราะว่ารถมันมาแบบนี้อยู่แล้วนะฮะสวยมากนะฮะ บางทีเนี่ยถ้าเกิดอย่างรถที่อาจจะยังไม่ได้ขายหรือว่ารถที่อาจจะยังอยู่เราก็ต้องมีการทำความสะอาดอยู่เป็นประจำเรื่อยไปนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดอย่างบางทีเนี่ยคุณลูกค้ามาดูเห็นว่าฝุ่นเยอะ คราบเปื้อนเยอะมันก็อาจจะไม่มีจุดความสนใจถูกต้องใช่ไหมครับเพราะนั้นตรงนี้ในเรื่องตัวความสะอาดไม่ต้องเป็นห่วงคุณภาพก็ไม่ต้องเป็นห่วง ตรงนี้เรามีการรับประกันให้ ตรงนี้เรามีหน้าร้านตรงนี้เรามีเครดิตตรงนี้เรามีโปรโมชั่น สำหรับยาง 2.5 ที่เราดูกันอยู่ตอนนี้นะฮะ คันนี้ปี 15 2.5 S สเปคแคปตัวเตี้ย ราคานะครับ 459,000 ย้ำนะฮะ 459,000 บาทออกรถ0 บาท ผ่อนอยู่เดือนละประมาณ 8,000 แต่สมมุติว่าราคาต่อรองมากกว่านี้อีกได้ไหมมาคุยกันหน้าร้านได้เลยถูกใจลดให้ถูกคอให้โปรเพิ่มมาได้เลยครับหรือ add ไลน์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะเป็นตัวเบอร์โทรศัพท์สายตรงก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะ 459,000 คราวนี้สิ่งที่จะได้จากการดูออนไลน์มา จอง300ครับ ฟรีจัดโอน10,000ขับฟรี 90 วัน หรือเลือกเป็นดอกเบี้ย 0% นาน 1 ปี ฟรีภาษีและพรบ ถ้าเกิดใส่ตู้ก็ได้ถ้าเกิดใส่คอกก็ได้พร้อมกับจดทะเบียนลงเล่มให้กับผู้ลูกค้าด้วยเช่นเดียวกันนะฮะสำหรับอย่างบางท่านนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดสละเวลาอันมีค่าให้อ่านสักวันหนึ่ง เพื่อมาดูรถที่ร้าน และก็เดินทางกลับภูมิลำเนา เดี๋ยวอาจจะมีไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นถึงหน้าบ้านให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เพราะนั้นคนที่รายได้อาจจะน้อย เพราะนั้นคนที่อาจจะไม่มีเครดิตออก 2.5 แคปตัวเตี้ยคันนี้ได้แน่นอนครับ confirm ส่วนสำหรับรายละเอียดในการออกรถหรือเอกสารในการออกรถในแต่ละอาชีพนั้นเดี๋ยวเราโทรมาคุยกันหลังไมค์อีกทีหนึ่งแต่ต้องขอสิ่งที่เน้นๆเลยนะฮะจอง300ฟรีจัดโอน10,000ตรงนี้คือสิ่งที่คุณลูกค้าต้องทราบกันก่อนเลยโดยแบบเบื้องต้น ยังไงก็ติดต่อเข้ามานะครับ อันก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะฮะอีกคันหนึ่งที่น่าใช้ปีใหม่นี้กับรถใหม่สักคันหนึ่งถือว่าเป็นอะไรที่เหมาะเจาะมากนะฮะเพราะนั้น ยังไงหวังว่าเราจะได้เจอกันก่อนสิ้นเดือนมกราคมนะครับอันขอตัวไปก่อนนะและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ